เสิร์ฟไม่ได้เพราะของกล้วย
วันมันมันดีไปกล้วย
เขาเสิร์ฟกินเขาเขาเสิร์ฟกินกาลาน่ะ
ไม่ถ้าไอ้นี่เสิร์ฟโกงโกง โกงไอ้หมีตั้งแต่แรกก็เสร็จแล้วเหนื่อยแล้วใช่ไหมโกงไอ้แรกมันไม่กล้าเปิดไอ้มอสตั้งอยู่นะ ลาก เจตีจับมาสองพัน
โอ้ถ้าผมนี่ผมจะบอกให้ไปต่อยาวเลยทีแรกดีไม่เล่น
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับมาดูตะกร้อคู่เอกในรายการนะครับที่สนามสาธุประดิษฐ์สามสี่นะครับอยู่กับเทพโยนะครับ คู่นี้เป็นตะกร้อเดี่ยวป๊อกเดียวนะครับนะครับผู้ท้าชิงนะครับจ่าแฮกนะครับค่ายสินทรัพย์นะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับเจ้าบ้านนะครับหยองพม่านะครับฉายานะครับ สนามนี้ครับนรกทีมเยือนนะครับ จ่าแฮกขอท้าคิมนะครับในเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ นะครับใครที่เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับอยู่กับเทพโยนะครับฝากแชร์เข้ากลุ่มด้วยนะครับ ผมจะไลฟ์สดนะครับให้ท่านได้ชมตั้งแต่ต้นเกมนะครับช่วงนักกีฬากำลังวอร์มนะครับ จะไม่นานนะครับน่าจะทำเวลาอยู่เพราะว่าช่วงนี้เคอร์ฟิวนะครับ นะครับฝากแชร์เข้ากลุ่มด้วยนะครับทุกท่านนะครับ ครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับคู่นี้ครับจ่าแฮกบอกว่าฟิตเหลือเกินนะครับจ่าแฮกนะครับ วันนี้นะครับมาจากรามอินทราเลยนะครับ ชั่วโมงนี้สดมากนะครับล่าสุดเห็นมีข้อมูลนะครับบอกว่าไปเดี่ยวป๊อกเดียวนะครับที่สนามเฟสเจ็ดนะครับเอาชนะเจ้าบ้านมานะครับ นะครับ ส่วนหยองพม่านะครับเจ้าบ้านนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเจ้าหยองนี้ครับสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะนะครับเป็นหนึ่งความหวังของเจ้าบ้านนะครับ ใครที่เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับสกอร์อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับให้นักกีฬาเล่นวอร์มคู่นี้ชิงเงินรางวัล สองหมื่น บาทนะครับ ราคาเงินรางวัลค่อนข้างสูงมากนะฮะ นะครับเจ้าบ้านมีราคาไม่อั้นนะครับตอนนี้แจ้งสำหรับ นะครับเลทในคู่นี้นะครับ
ยองยองเดียวนะครับท่านผู้ชมขอแจ้งเหลี่ยมนะครับ
บล็อกเดียวนี้ทุก จังหวะนะครับไม่ว่าจะเป็นหัว แปรเข่านะครับหรืออะไรก็ได้ครับขอให้เป็นบล็อกเดียวยกเว้นแขนนะครับ นะครับ
ฝั่งนู้นเป็นจ่าแฮกนะครับเดี่ยวกับพม่าหยองพม่าหยองเขาบอกว่าเก่งในบ้านเก่งจริงหรือเปล่า
นะครับวันนี้จ่าแฮกขอชิมนะครับได้ข่าวว่าหยองพม่าดีในบ้านนะครับ จ่าแฮกก็อาศัยความสดนะครับก็เลยต้องขอชิมนะครับ วันนี้มาจากรามอินทรานะครับ นะครับอยู่ในช่วงนี้นักกีฬากำลังวอร์มนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับจัดไปนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับคุณชอบฝั่งไหนครับ
สวนเทพครับ
ชอบจ่าแอ๊กครับ
สวนคนสวยครับเอามาส่วนตัวมา
ส่วนตัวพันหนึ่ง โอโอเคจบจบจบแล้ว นะครับ
เอาตังค์อะไรอยู่ที่ให้มานี่
รวมเลยรวม นะครับ อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับนักกีฬากำลังวอร์มนะครับเราจะได้ชมตั้งแต่ต้นเกมจนจบนะครับ นะครับสำหรับคู่นี้ครับ ให้ได้ชมกันตั้งแต่ต้นเกมนะครับใครที่เข้ามานะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับราคานะครับเงินรางวัลนะครับขึ้นมาฝั่งละ หมื่นห้าพัน แล้วนะครับชิง สามหมื่น บาทนะครับ หยองพม่าวันนี้มั่นใจมากนะครับ เล่นในบ้านนะครับหยองบอกว่านะครับแพ้ไม่เป็นไรชนะก็ดีไปนะครับนะครับเพราะว่าจ่าแอ๊กก็มาแบบมั่นใจนะครับ เอฟ ซี เทพโยนะครับรับชมจากมาตรพุทธนะครับขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้เป็นคู่เอกนะครับในรายการนะครับในค่ำคืนนี้ครับเป็นคู่สุดท้ายในรายการนะครับ ที่สนามสาธุประดิษฐ์สามสี่นะครับผู้บรรยายเทพโยนะครับ
ไอ้เมย์เมย์บอลใครชนะมาตอนนี้ตีเสมอแล้ว
นะครับสำหรับคู่นี้ครับเงินรางวัล สามหมื่น บาทนะครับ เกมสิบ
เอาครับ เอาครับพม่าอย่าบัง
เกมสิบสามนะครับคู่นี้เกมสิบสามไม่มีเดี่ยวนะครับมีไลน์แมนครบนะครับ กติกานะครับกรรมการตัดสินนะครับเป็นเจ้าแบงค์นะครับเจริญนครนะครับเรียกว่าทีมงานของปีศาจตะกร้อนะครับไลน์แมนก็จะเป็นของเจ้าบ้านนะครับเป็นของเฮียเล็กนะครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับช่วงต้นเกมครับเริ่มแล้วครับ หยองพม่ามาครับ
บล็อกเดียวครับ
ครับดูครับบล็อกเดียวครับ
ใครจะอยู่ครับ
มาดูกันยาวๆนะฮะ
หยองสาธุเอาครับบล็อกเดียวนะครับโดนลูกตะกร้อ
เริ่มต้นแล้วนะครับกดแชร์เลยครับทุกท่านนะครับไปครับจ่าแฮกนี่ครับเป็นแต้มหยองพม่าเลยครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับเจ้าบ้านขึ้นนำครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ รับชมที่เมืองกาญนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ เอ ซี นะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับก็ในเกมสิบสามไม่มีเดียวครับ สวนได้ทุกจังหวะนะครับโดยเฉพาะนะครับกติกาป๊อกเดียวครับ ครับไม่ต้องเร่งรีบนะครับหยองพม่าครับ ยังอยู่ครับ ไม่เข้านะครับเป็นสองศูนย์นะครับนี่ครับมาแล้วครับหยองพม่าครับ สองต่อศูนย์นะครับเทพชอบฝั่งไหนนะครับไม่ได้เล่นนะครับเทพไม่เล่นฝั่งไหนฮะเพราะว่าเงินหมดตั้งแต่คู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับรู้เยอะเสียเยอะครับ ก่อนนะครับสองต่อศูนย์ครับ หยองพม่าเสิร์ฟ จ่าแฮกโด่งมาครับหยองสวนหัว นะครับ ดูเหลี่ยมครับ โอ้โหเจ้าหยองครับ ไวครับ โอ้โห นะครับหยองพม่าครับยังไงครับหัวกับแปรแล้วตอนนี้ครับหัวเหมือนกันครับ ออก นะครับเป็นสามต่อศูนย์นะครับ หยองพม่าขึ้นนำแล้วนะครับตอนนี้ครับ ถ้าบอรับชมนะครับขอบคุณมากนะครับ นี่นี่ครับการันตีโดยกระบี่ครับบอกว่าสนามนี้นะครับไม่มีใครชนะหยองได้ในเหลี่ยมนี้ครับนอกจากก็เอร้อยเอ็ดนะครับ ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับนะครับ มีคนส่งข้อมูลมานะฮะบอกว่า หยองไม่เคยแพ้ใครนะครับในเหลี่ยมนี้นะครับโดยเฉพาะแพ้แต่เอร้อยเอ็ดคนเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์นะครับ ตรงหลังครับโอ้โหหยอดนะครับลูกนี้ครับหยองพม่าครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับสี่ต่อศูนย์นะครับ สี่ต่อศูนย์นะครับนี่ครับแต่ละแต้มนะครับ ไม่ง่ายนะครับผมบอกเลยนะครับว่าจ่าแอ๊กนี้ถ้าไม่ฟิตจริงๆครับ หยองนี้เล่นไม่ได้กดดันนะครับดูครับไวมากครับดูครับ ดูครับห้าศูนย์ครับ โอ้โห แน่นอนครับเจ้าหยองครับ ห้าต่อศูนย์นะครับ นะครับเราต้องดูกันยาวๆนะครับคนละหนึ่งแชร์จัดไปครับห้าต่อศูนย์นะครับ จ่าแอ๊กอยู่ฝั่งนู้นครับ หกต่อศูนย์แล้วนะครับห้าต่อศูนย์นะครับ หยองนี่เล่นถนัดเหลี่ยมนี้หรือเปล่านะทำไมเล่นไม่ตื่นเต้นเลยครับดูครับ โอ้ดูครับ โอ้โหออกครับ ออกครับลูกนี้ครับชัดเจนนะครับเป็นหกต่อศูนย์นะครับ ลูกนี้ออกนะครับขอบคุณนะครับหกร้อย ห้าสิบแปด user นะครับอยู่กับเทพโยนะครับตอนนี้หกต่อศูนย์ เกมสิบสามไม่มีเดียวครับ สวัสดีพี่สมควรครับ
คู่เอกวันนี้ครับหกต่อศูนย์ตะกร้อป๊อกเดียวหยอง
ไปครับ โหหยอง
จ่าแฮกโอ้ย
ออกอีกครับเจ็ดต่อศูนย์ครับ นี่ครับเจ็ดต่อศูนย์นะครับ
ออกแล้วครับ เออหยองหยองจะลอง
โอ้หยองมีคนเอาฝั่งนี้ต่อ ห้าหนึ่งหยองหยองจะลองสองพันนะครับดูครับหยองครับเก๋ามากครับ ออกเหลี่ยมครับ เจ็ดต่อศูนย์ครับ หยอดหน้า ลูกนี้ดีครับมาดูจ่าแอ๊กได้เสิร์ฟบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับเจ็ดร้อยหกสิบท่านนะครับใครที่เข้ามาอย่าลืมกดแชร์นะครับ
ไลค์แชร์ฝากติดตามด้วย มาดูลูกเสิร์ฟของจ่าแฮก
ศูนย์ต่อเจ็ด แอ๊กเสิร์ฟมาครับ
มาครับเขามาหยอง
มาไม่หลงนะฮะคือถนัดอยู่แล้วครับดูครับหยอดครับ
จ่าแฮก หยองจ่าแฮก
นะครับ
หยองโง่
ออกนะครับนี่เป็นแต้มแรกของจ่าแฮกนะครับหนึ่งต่อเจ็ดนะครับมาแล้วครับแต้มแรกนะครับ ตอนนี้ครับหนึ่งต่อเจ็ดนะครับ หนึ่งต่อเจ็ด
มา
ไปครับ
จ่าแฮก หยอง
หยอดครับ
จ่าแฮก หยอง
หยองพม่าจ่าแฮกครับ ไปหลังครับลูกนี้หูวัดห้าสิบห้าสิบนะครับจ่าแฮกรับไปก่อนครับ หยอดโห หัวมาครับ ไปแล้วครับเจ้าหยองครับสองต่อเจ็ดนะครับ มานะครับเครื่องร้อนช้าหรือเปล่าครับจ่าแฮกครับ
ครับขอบคุณครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
ครับตอนนี้สกอร์ของจ่าแอ๊กนะครับเป็นสองต่อเจ็ดนะครับ
ชัยยะ
เจ้าหยองนี้แข็งแรงนะครับตัวเล็กๆนะครับผอมนะฮะ แต่ว่าคล่องตัวมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับในสนามนี้ครับคือเกินมาตรฐานจริงๆครับทุกไฟนะครับ นะครับผู้มาเยือนนี้เหมือนเป็นต่อนะครับ นะครับหมายถึงเหลี่ยมเสือแปรข้ามหัวเสือแปรข้ามฟรีนะครับ แต่หยองก็ยังรับให้นะครับแปรข้ามหัวนี้หยอง แพ้ตั้งแต่นิกบังมดนะครับแต่เอาชนะจ่าแอ๊กนะครับ สองต่อเจ็ดนะครับ ปรับหยองเปิด ไปหลังครับจ่าแอ๊ก
หยองครับหลัง
โอ้โหลูกนี้ออกออก ลูกนี้ดีครับนะครับลูกนี้ลงนะฮะโดนอยู่นิดหน่อยนะครับ
ลงนะครับถูกเส้นนะครับ ถูกเส้นนะครับขอบนะครับ
ก็ตอนนี้ครับเจ็ดต่อสองครับ
ไม่ออกไม่ได้แน่นอน
ตัวนี้โดนเส้นนะฮะกรรมการ
พม่าหยองครับจากซ้ายส่งทิ้งนะครับ
สองต่อเจ็ดเจ็ดต่อสองครับ ลูกเมื่อกี้นะฮะถูกต้องนะครับ หยอด จ่าแอกเปิดแปรมาแล้วครับ จ่าแอกโตมาครับ หยองพม่าครับ แปรหัวคืนแปรครับ โอ้โหเป็นแปด ต่อสองนะครับโอ้โหเจ้าหยองครับ
ได้ยังอร่อยเลยเขามาเอาไป
โอ้ลูกนี้ครับ แปดต่อสองครับ หยอดนะครับลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ คือจ่าแอกนี้นะครับคือความฟิตก็ยังยอมรับว่าแกฟิตจริงๆนะครับ แต่คือเจ้าหยองนี้เล่นในบ้านนี้เกินมาตรฐานทุกครั้งนะทุกแมตช์นะครับคือเราคาดเดามาตลอดนะครับว่าตั้งแต่เห็นหยองเล่นที่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นโต้งเมืองเลยนะครับแปรคำฝีมาไม่รอดนะครับนะครับ นะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะก็คือมาตรฐานหยองเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ล่าสุดนะครับ ออกคนละเซตกับวัดซันแบ็กนะครับ นะครับ คือออกนอกบ้านนี่ไม่ถึงวัดแน่นอนนะครับแต่ว่าเล่นในบ้านนี้ต้องยอมรับเขาครับ เราจิบเหลี่ยมไปก็คือถ้าเรายอมรับในสนามนี้เราก็มาเล่นได้นะครับ ไม่เตะไม่เป็นไรนะฮะคิดว่ากินได้ก็มาครับ ดูครับ โอ้ทันเฉยครับ โอ้ลงนี่ครับไวมากครับ เก้าต่อสองครับ ไวจริงๆครับ โอ้โหวานอนนะครับไวจริงๆครับ เก้าต่อสองโอ้โหแน่นอนนะครับ แล้วก็นะฮะ ครับ
ไก่แจ้นะครับเขาบอกว่าเขาแบ่งย้องมาห้าร้อยนะครับสบายตัวครับ
เราชอบเล่นมวยรองครับ มาครับโดนแล้วครับ <laughs> โขกใส่หยองอย่างแรงครับ อันนี้สองต่อเก้าครับเกมสิบสามไม่มีเดียวครับ โอ้โหเจ้าหยองเล่นดีมากนะครับ จ่าแอ๊กต้องพยายามลูกเสิร์ฟเท่านั้นนะครับพยายาม มาครับ
จ่าแฮกครับต้องบล็อกรองนะครับหยองพม่าครับสนามเก่งครับ
โอ้โห ไปซ้ายครับยังอยู่ครับ โอ้ออกครับนี่ครับเจ้าหยองครับ จะแทงย้ำไปที่เดิมนะครับ สนามเล็กนี่ก็ต้องเป็นธรรมดาครับ สามต่อเก้าครับเกมสิบสาม
นรกนะครับ นรกของทีมเยือนนะครับ
หยองนี้เสิร์ฟ ใช้ได้นะครับเจ้าหยองครับ
เก้านะครับ มาครับหยองไปครับลูกแรก
จ่าแฮกมาครับ
ไปครับ
หยองพม่าอยู่ครับ
จ่าแฮก
จ่าแฮก
ครับหยองครับ
อ๋อครับนี่ครับ ไวมากครับ โอ้ เอฟ ซี เมียนมานะครับ สองสามคนนะฮะ ขอบคุณนะครับ หนึ่งพัน กว่า user นะครับที่ติดตามรับชมนะครับอยู่กับเทพโยนะครับ นี่หยองพม่าตามก็นำอยู่ครับเก้าต่อสามนะครับ ใจเชียงกงก็พยายามปั่นนะฮะบอกว่าถ้าชนะนะครับ
ไปเอาไปสามร้อย
ใจเชียงกงบอกว่าถ้าหยองชนะนะครับเอาไป สองพัน นะฮะไม่รู้พูดเล่นพูดจริงครับ
ง่วงเลยนะลองอ่ะ ครับหยองเสิร์ฟ
เซลล์กันนะฮะ
หยองตี แฮกตีหยองหยอดตรงนี้ทันหรือเปล่า
โอ้โห
ใช้ความยาว
นะครับ
เอาครับหยอง
หยองว่าไวมากครับ
บทความเก๋าครับ ใช้ความสดเฮ้ยความเก๋า
นะครับนี่ครับหยอดครับ
เก๋า
หยองพม่าครับโอ้โหหน้านี้ครับ หน้าเดิมครับโอ้โหไม่กล้าปล่อยครับ ไม่กล้าปล่อยครับ
ที่สนามนรกเอา
ไม่กล้าปล่อยดีครับ สิบต่อสามนะครับนี่แน่นอนจริงๆครับต้องยอมรับนะครับหัวนี่สกูนะครับ จ่าแอ๊กนี่นึกว่าลูกออกนะครับ ปล่อยเฉยเลยครับ โอ้ ไม่ออกนะครับลูกครับเป็นสิบ ต่อสามนะครับ ไวจริงๆครับ ลิงลมนะฮะ
ต่อสามขออีกสองแต้มนะครับเกมสิบสองครับ
เกมสิบสามครับ หน้าซ้ายครับ
เอาครับหยองครับตรงนี้ตีลูก
ออก
แล้ว
ลูกดีครับลูกดีครับ สิบเอ็ดต่อสามนะครับเมื่อกี้โดนเส้นนิดหน่อยครับ แยกจับแม่โอ้ สิบเอ็ดต่อสามครับ ยังอยู่ครับ จ่ายครับหยองพม่าครับ นี่ครับสิบสองต่อสามครับเหลือแค่แต้มเดียวครับ โอ้โห ไทยนะครับจ่าแฮกนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ จากรามอินทรานะครับ หยองพม่านี่ฝั่งนี้ครับถอดเสื้อนะครับเจ้าบ้านนะครับ สิบสองต่อสามครับไม่เดียวเกมครับ หยอดหน้าขวาเกมนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหยองพม่าชนะขาดนะครับ สิบสามต่อสามนะครับคว้าเงินรางวัล สองหมื่น บาทนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ โอ้โหเจ้าหยองครับ แน่นอนครับ หยอง
เล็กมาจริงๆตอนแรกจะลงไป
โอ้โหแข็งแรงแข็งแรงครับ
สองสองคู่นี้
สองสองทั่วโลกทั่วโลกครับ
สู้หมด
สู้หมดแค่นั้นแหละบวกเยอะนะมึงอ่ะ
นี่นี่นี่
นะครับเจอกันใหม่ครับ